บางกอกก็สิบกระซิบ
คนคนนี้เป็นมากกว่ารักเป็นมากกว่ารักโอ้ยคุณผู้ชมค่ะเต้นก็ไม่ได้เสียงก็ไม่ดีนะคะ วันนี้ค่ะพบกับก๊อฟแก๊ปและรายการบางกอกกระซิบ Gossip กระซิบค่ะ ต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ กระแสหมอหลวงละครค่ะ ชื่อดังแห่งปีน้องอ้อนะคะน้องคิมน่ารักมาก ซึ่งตอนนี้นะคะ กระแสละครเนี่ยมาแรงจริงๆค่ะ วันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปจะพาคุณผู้ชมไปสัมภาษณ์กับบรรดานักแสดงในเรื่องต้องบอกเลยว่าสนุกจัดเต็มความฮาเข้มข้นไม่แพ้ในละครแน่นอน ส่วนจะเป็นใครที่มารอสัมภาษณ์เป็นคนแรกต้องตามไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ คนคนนี้เป็นมากกว่ารัก
จับเลยค่ะคุณตำรวจ
ถ้าอยากรู้ว่าสนุกแค่ไหนแล้วก็ต้องให้ผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดละครเรื่องนี้ละเขามาให้ฟังกันแล้วล่ะครับ
เริ่มเลย
สวัสดีค่ะพี่ก้องพี่ชูค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ต้องบอกเลยนะคะว่า on air ไปแล้วหายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อยนะคะ สนุกสนานในการถ่ายทำแล้วก็ตั้งใจเต็มที่แล้ว พอเห็นว่าคนดูตอบรับเราก็มีความสุขค่ะ
และในเรื่องนี้นะคะยังให้ความรู้กับคุณผู้ชมด้วยเกี่ยวกับการแพทย์สมัยโบราณ
จริง ๆ แล้วแพทย์แผนไทยนี่มีมานานมากนะคะ บอกก่อนเลยว่าแล้วจริง ๆ แล้วแพทย์แผนไทยเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องมาถึงแพทย์ปัจจุบันด้วย
เท่ากับว่าความเข้มข้นนอกจากความสนุกของละครยังมีเนื้อหาที่สอดแทรก ถือว่าเป็นละครที่ดีแห่งปีเลยฝากเรื่องนี้ค่ะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยดูเพราะมันจะยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ ยังบอกว่ายังมีเรื่องราวให้ติดตามอีกเยอะมากนะคะ ยังมีเรื่องโรคระบาดเรื่องสงครามโอ้โหมีเรื่องราวความน่าประทับใจของเพื่อนของครอบครัวของอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ต้องติดตามชมนะคะ บอกก่อนว่าไม่ใช่แค่พระเอกนางเอกยังมีกลุ่มแก๊งของหมอหลวงที่ว่าน่ารักมาก ต้องดูนะครับ
ๆสุดท้ายแล้วคุณต้องเต้นนิดนึงนะคะหนึ่งสองสาม
สามสอง
คนคนนี้
เป็นมากกว่ารัก
ขอแต่ท่าเต้นไม่ขอเสียงได้ไหมแม่
อ๋อเหรอก็ไปเต้นเองที่บ้านแล้วกันก็ไปเต้นเองที่บ้านแล้วกัน
ละคร on air ไปเนี่ยนะ คุณผู้ชมเนี่ย feedback ดีมาก
ขอบคุณมากครับ
รู้สึกไงบ้างกับบทนี้ของคุณคะ
ความรู้สึกแรกก่อนตื่นเต้น ผมได้มาเล่นละครพีเรียดใครเคยดูละครที่ผมเล่นก็จะเป็นปัจจุบันตลอดเลย ต้องใช้คำพูดแบบว่าไทยโบราณรับบทเป็นทองแท้นะครับ ผมเป็นพี่ของทองอ้นหนุ่มอบอุ่น เป็นลูกรักพ่อแต่ว่าเราก็เป็นพี่ชายที่คอยช่วยเหลือน้อง
ถ้าในชีวิตจริง อยากเป็นคุณหมอด้านอะไรคะ
หมอเด็กแล้วกันหมอเด็กแล้วกันรักเด็ก
นี่ก็เป็นโรคเหมือนกันเป็นไข้ใจพอรักษาได้ไหมอะคะ
ขอเปิดดูหน่อยรักษาตรงไหนดี
อุ้ยอุ้ย
ช่วงหน้าละเหล่าบรรดานักแสดงเราจะมาเต้นเพลงน่ารักน่ารักให้เราได้ชมกันพักสักครู่จ้า
บางกอกก็สิบกระซิบ บางกอกก็สิบกระซิบ
มาพูดคุยกับนักแสดงท่านอื่นๆกันต่อละอาจจะสนุกสนานแค่ไหนแล้วก็ไปฟังแก๊งนักเรียนหมอและเขาเมาส์กันเลยครับ
เริ่มเลย
ท่านในเรื่องหมอหลวงนี่รับบทเป็นกลุ่มนักเรียนหมอใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นนักเรียนที่กำลังจะเป็นหมอหลวงนั่นเอง
ที่เรียนเนี่ยร่ำเรียนในวิชาอะไรบ้างครับ
อย่างเช่นจับปลิงจับปลิง
จับปลิง
เอาปลิงแบบว่ามารักษาคนไข้
ก่อนที่เราจะไปถ่ายกันน่ะคือเราต้องไปเรียนจริงกันหมดเลย
แล้วป๊อปปี้ล่ะคะคุณมาเป็นนักแสดงเรื่องนี้ด้วย คุณรักษาอะไรได้บ้างคะในเรื่อง
ของผมรักษาหัวใจคนดูครับ รักษาหัวใจคนดูครับ
ใจหวิว
เป็นยังไงบ้างร่วมกับเพื่อน
สนุกมากครับ ผมรู้สึกว่ารูปแบบของละครที่ออกมา มันจะสนุกครับ มันจะมีความแบบเกรียนๆของนักแสดงของน้องๆทุกคนอะไรเงี้ยครับ รวมถึงเรื่องราวความรักต่างๆด้วย
ๆ แล้วในเรื่องคุณจำบทได้ไหมคะ
อ๋อจำได้ครับผม ชิลมากเลยครับผม
ถ้าเรื่องบทจะมีอยู่คนหนึ่ง
นับหนึ่งถึงสามแล้วชี้แล้วชี้ไปที่คนคนนั้นเลยคนเร็วคนนั้น
สองสามประมาณก่อนก่อนเข้าเซตเนี่ยเขาจะนั่งซ้อมอยู่คนเดียว เป๊ะบทเป๊ะมากพอห้าสี่สามสองเขาพูดผิด
จริงเหรอ
จริง
ชอบซ้อม ซ้อมให้ลืม ซ้อมให้ลืม
ขอให้ละครเรื่องนี้ปังๆนะคะ ทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
บางกอกก็สิบกระซิบ